ทีนี้ครับ อย่างที่เราบอกไปเราจะมาวิเคราะห์กันเรื่องของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะไหนว่านอนมาทำไมถึงตกเฉยเลยเราก็ต้องให้ท่านนี้ครับที่ต้องยอมรับว่าก็ใกล้ชิดกับทางพรรคเพื่อไทยเพราะว่าท่านวิเคราะห์เรื่องพรรคเพื่อไทยเยอะก็จะมีข้อมูลเยอะอาจารย์ธนพรศรียางกูลผู้อำนวยการสถาบันวิเค้ราะห์การเมืองและนโยบาย
อ๋อ โอ ก่อนนี้ท่านฟันธงคุณสมชายประธานวุฒิแน่นอน
ใช่ คุณสมชายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของนายใหญ่ที่จะประกอบร่างด้วยกัน จะได้ดูรัฐบาลดูสภาสภาล่างและสภาสูงอีก
คุณทักษิณส่งมานายใหญ่ส่งมาปรากฏว่าแต่ล่าสุดไปแล้ว
ไปแล้ว
ยังไงล่ะ
เราก็เลยถามอาจารย์ธนพรว่าอ้าวอาจารย์ธนพรอย่างนี้มันยังไงเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ธนพรวิเคราะห์ว่าเชื่อว่าเป็นเพราะบ้านแดงเนี่ยหักหลังกันเองฮะ ไปฟังเสียงช่วงนี้ที่อาจารย์ธนพรวิเคราะห์ดูครับ
เมื่อวานนี้ตอนเลือกในกลุ่มเดียวกันเองรอบแรกอะ คะแนนของท่านสมชายเนี่ยนะครับน้อยกว่าที่ควรจะเป็น คำถามก็คือว่าเฮ้ย น้อยกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันหายไปไหนเพราะพวกสีส้มเนี่ยไม่มีอยู่ในกลุ่มหนึ่งแม้แต่คนเดียว นะครับคือโผพวกสีส้มเนี่ยที่ประกาศออกมาไม่มีกลุ่มหนึ่งเลย นะครับนั่นแปลว่าคะแนนในโหวตในกลุ่มเดียวกันเนี่ยไม่มีสีส้ม คราวนี้คุณสมชายคะแนนได้น้อยกว่าที่ควรเนี่ย มันเกิดจากเหตุเดียวก็คือว่า ปีกสีแดงด้วยกันนะหักหลัง นะครับส่วนจะหักหลังอันเนื่องจากอะไรเนี่ยนะครับผมคิดว่านายใหญ่อะน่าจะรู้ดีที่สุดเมื่อวานนี้เชื่อไหมว่า ท่านสมชายอะ จะต้องบริหารเสียงด้วยตัวเองอะ ต้องเดินขอเสียงด้วยตัวเองอะมันควรจะเป็นไหมล่ะสำหรับคนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ก็แสดงว่าวิธีการบริหารจัดการเช่นคนส่งสัญญาณนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันหายไปไหนอ่ะใช่ไหมครับ
นี่ครับอาจารย์ธนพรผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายเชื่อว่านายสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของนายใหญ่ที่ก่อนหน้านี้บ้านสีแดงและบ้านน้ำเงินเนี่ยเคยเห็นพ้องต้องกันแต่จากเหตุการณ์เมื่อวานตั้งแต่รอบแรกในกลุ่มอาชีพ คะแนนของนายสมชายเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำเป็นผลจากการหักหลังกันเองของบ้านสีแดงครับ ถึงขั้นนี่คุณธนพรไปได้ข้อมูลมานะ ถึงขั้นเมื่อวานเนี่ยนายสมชายต้องเดินขอคะแนนเอง ในรอบไขว้
อืม
สะท้อนให้เห็นการวิธีการบริหารจัดการที่มีปัญหา ส่งผลทำให้นายสมชายตกรอบ แต่จะหักหลังกันเรื่องอะไรเชื่อว่านายใหญ่รู้ดีที่สุด อธิบายคะแนนอย่างนี้ฮะ คุณสมชายเนี่ย ได้10คะแนน นะครับ อันดับ15ที่เป็นตัวสำรองเนี่ย ยัง12เลยฮะ คือได้น้อยมาก นอกจากนี้อาจารย์ธนพรยังบอกอีก เมื่อบ้านแดง ที่เป็นพวกเดียวกันหักหลังกันเองแล้วเนี่ยมันเลยส่งผลด้านขวาอีกทีฮะก็คือบ้านน้ำเงิน พอบ้านน้ำเงินเห็นว่าเฮ้ยบ้านแดงมันหักหลังกันเองบ้านน้ำเงินเอาด้วยเพราะเราก็รอหักอยู่แล้ว เพราะบ้านแดงเนี่ยเคยบทขยี้บ้านน้ำเงินเรื่องนโยบายกัญชา
โอ้ก็เลยเอาคืนอย่างนี้เหรอ
ซึ่ง แล้วคืนเป็นนโยบายสำคัญของเขามันหักหน้าเขาก็เลยหักคืนบ้าง เหมือนเมื่อครั้งที่มีการยุบพรรคพลังประชาชนย้อนไปไกลเลย จำได้ไหมสมัยนายเนวินชิดชอบ
มันจบแล้วครับนาย
ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะเกิดวาทกรรมนั้นเคยขนสสไปเก็บตัวเขาใหญ่ ก่อนที่สุดท้ายจะมาจัดตั้งรัฐบาลกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็มีคำพูดอย่างที่คุณประวันบอกจบแล้วครับนายไอ้รอบเนี้ยมันเป็นปฏิบัติการเขาใหญ่ 2ซ้ำรอยเขาใหญ่1เมื่อ10
โอ้
ปีที่แล้ว ทำให้วันนี้นายใหญ่สูญเสียจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายอย่างนายสมชายไปแล้ว การสูญเสียจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของนายใหญ่จะสร้างความเสียหายให้บ้านแดงเป็นอย่างมากเพราะรัฐมนตรีบ้านแดงคงรู้สึกร้อนๆหนาวๆเพราะบ้านน้ำเงินได้ที่นั่งในสภาสูงสัดส่วนเยอะกว่า แน่นอนว่าการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระก็เป็นสีนั้น คือในวาระต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทั้งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญปปช. ต่างๆนานาที่บางคนจะหมดวาระ นะครับ แล้วก็อาจารย์ธนพรยังบอกอีกว่าแม้ก่อนหน้านี้ในฐานะร่วมรัฐบาลด้วยกันบ้านสีน้ำเงินก็ดูไม่เห็นมีพิษมีภัยอะไร แต่เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็มีความเสี่ยงทางการเมืองบ้านแดงจะไปไล่บี้เหมือนเมื่อครั้งปรับครม.ครั้งที่แล้วไม่ได้ เชื่อว่าคงไม่มีบรรยากาศแบบนั้นอีกแล้วขณะเดียวกันความสัมพันธ์ของนายใหญ่กับพรรคร่วมต้องปรับใหม่ต้องเกรงใจกันหรืออีกภาษาหนึ่งคือมันต้องเห็นหัวกันบ้าง
โอ้โหเสียหายมากๆนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็หนาวหนาวร้อนๆแล้ว เพราะสวสีไหนองค์กรอิสระก็สีนั้น นะครับและแน่นอนว่าในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยนะครับภูมิใจไทยก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีพิษสงอะนะครับเพราะมือในสภาผู้แทนราษฎรก็น้อยกว่า ดูเหมือนบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่พอใจมึงออกไปเป็นฝ่ายค้าน ไอ้ตอนนี้ไม่ได้แล้วไง นะฮะเพราะอะไรครับภูมิใจไทยหรือสายสีน้ำเงินเครือข่ายสายภูมิใจไทยตั้งองค์กรอิสระ ที่มึงกูไม่ว่าที่กูมึงอย่าโวย นะครับเพราะนั้นอันนี้มันเห็นเลยว่า มันมีความเสี่ยงทางการเมืองเกิดขึ้นความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนายใหญ่ก็ต้องปรับจูนใหม่ ไอ้แบบให้ลูกหาบมาไล่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยเรื่องกัญชาเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าเฮ้ย เกรงใจกันบ้างภาษาอีกอันหนึ่งคือเห็นหัวกูบ้าง รอบนี้เขาเลยหักให้เห็นเลยว่าเห็นหัวกูไหม ซึ่งตอนนี้เห็นแล้วมันต้องไประเหเร่ร่อนไปจับ
คือ องค์กรอิสระเนี่ยคนที่ตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือคุณสมชายแสวงการนะสวท่านเป็นคนบอกเองเลยว่ารู้ไหมทำไมมันถึงมีการ นะเขาเรียกว่า แย่งชิงฆ่าฟันหัวอะไรกันหนักขนาดนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการแต่งตั้งองค์กรอิสระในหลากหลายตำแหน่งนะครับ นอกจากนี้อาจารย์ธนพรเนี่ยก็ถามนักข่าวก็ถามอาจารย์ธนพรไปว่าที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ย มันสะท้อนได้ไหมว่านายใหญ่สิ้นฤทธิ์แล้ว คุณธนพรปฏิเสธบอกยังไม่สิ้นฤทธิ์แต่จะต้องปรับเทคนิคต้องหาคีย์แมนคนสำคัญอย่างนายภูมิธรรมเวชยชัยมาบริหารจัดการเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพเหมือนกับนายเนวินที่ไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลแต่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนและบริหารอำนาจได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะผลการเลือกสวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นแล้วว่าที่นายใหญ่ต้องการจะรักษาเสถียรภาพพรรคแกนนำในปีอนุรักษ์นิยมให้ได้ในปี 2570 แต่วันนี้ไม่ใช่เพราะมีผู้เล่นที่น่าจะขึ้นมาทดแทนได้ก็คือพรรคภูมิใจไทยที่มีการจัดการบริหารเครือข่ายที่ดีกว่าครับ
ไม่สิ้นฤทธิ์นะฮะเพียงแต่ว่านายใหญ่ต้องปรับแท็กติก นะครับผมคิดว่านายใหญ่จำเป็นต้องมีคนแบบคุณภูมิธรรม หรือคนแบบคุณเนวินที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ต้องไปนั่งทำงาน full time ที่พรรค เพราะว่าถ้าเราเห็นประสิทธิภาพที่ภูมิใจไทยเดินมาแบบนี้ได้ก็เพราะว่าคุณเนวินไม่จำเป็นต้องมานั่งทำงานที่กระทรวงมหาดไทยไม่จำเป็นต้องมาเป็นรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมานั่งปวดหัวไปประชุมสภาไปโน่นไปนี่ ใช่ไหมครับแต่ทำหน้าที่ที่บริหารอำนาจขับเคลื่อน การบริหารอำนาจได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งอันนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมเนี่ยวันนี้ไม่เหลือเวลาจะทำแล้วเพราะงานท่านเยอะมาก นะครับนายใหญ่ต้องรีบหาคนแบบนี้ขึ้นมา มันต้องไประเห
พอให้อาจารย์ธนพรมองถึงประธานวุฒิสภาว่าจะตกเป็นของใคร ก็มองว่าตอนนี้แคนดิเดตที่เหมาะสมก็เหมือนตามที่สื่อเสนอเลยครับ พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์หรือบิ๊กเกรียง เพราะอะไรเพราะหนึ่งก็ใกล้ชิดคุณอนุทินใช่ไหมแล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมและฝ่ายความมั่นคงก็ไว้ใจครับ ขณะเดียวกันบ้านสีน้ำเงินได้สัดส่วนสวมากสุดก็มีความสนิทใจกันด้วย
คะแนนก็สูงสุดด้วย
คือกรณีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่หลุดไปเนี่ยอย่างที่อาจารย์ธนพรบอกว่าบ้างก็ว่าเกิดจากการหักหลัง บ้างก็ว่าเฮ้ยคาดไม่ถึง ว่ามันจะ โดนแย่งไปขนาดนี้ กับบางทฤษฎีก็บอกว่าเอ๊ะหรือคุณสมชายถอนตัวหรือเปล่า เพราะว่า10คะแนนนี่มัน ถ้าเกิดมันได้ลดน้อยลงถึงขนาดนี้ตัวสำรองก็ไม่ติดเนี่ยมันจะเสื่อมมนต์ขลังได้ขนาดนั้นเลยหรือเจ้าตัวถอนเองไหมแต่บางคนบอกแต่ถ้าดูจากปฏิกิริยาตอนนี้ไม่น่าใช่แล้ว
เพราะว่ามาถึงขั้นนี้แล้ว
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นนี่นะฮะบ้านน้ำเงินมาแล้ว
โอ้โห มาน้ำเงิน
มาครองสภาสูงแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อไป